สวัสดีครับวันนี้ วันนี้แมวร้องตั้งแต่เช้าเลยครับ ไม่รู้ว่ามันร้องอะไรพอมา พอมันเข้าห้องอ่ะ มันมาอยู่ในถุงครับมัน พอมาเจอเขาเห็นเขามาหาออก ได้ยินเสียงเขา เข้าไปในถุงครับ ออกลูกในถุงเก็บเสื้อเก็บของครับเนี่ย ออกสามตัวครับ ออกสามตัวครับมีตัวดำตัวแดงสองตัวนี้กำลัง กินนมแม่อยู่ครับตัวนี้ครับ เมียว กำลังอร่อยเลยครับตัวนี้ นอนดูดนมแม่เลย ตัวดำนี่เป็นตัวสุดท้องครับตัวดำนี่ นั่น สนกว่าเพื่อนด้วย พอดีเขาก็ไม่ได้กินรกครับก็ได้รกเข้ามาครับ รกสามอันครับ ออกวันหวยออกเลยครับวันนี้ ออกในถุงเลย มีสมาชิกเพิ่มอีกครับสามตัว อ่าตัวนี้หานมแม่ไม่เจอตัวดำนี่ <laughs> เอาละแย่งพี่เขาแล้ว แย่งพี่เขาสองตัวเลยครับนี่ มุดใหญ่เลยครับ มุดใหญ่เลย น้องเล็กตัวดำไปแย่งพี่เขาอีกแล้วครับ นี่ดูสิครับ พี่เขากำลังกินสบายอยู่ตัวดำดูดิ ตัวซนดูดิ พี่เขานมหลุดเลย <laughs> ดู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 โอ้ความซนของ เจ้าหนูน้อย อืม น่ารักทั้งสามเลย ตอนนี้แม่ก็นอนหลับ แม่ก็นอนหลับ นอนหลับ ให้ลูกน้อยทั้งสาม กินนมเนาะ ความซนหานมไม่เจอแล้ว ตัวเล็ก ตัวดำ <laughs> ไปไหนนุ่นนุ่นไปแล้ว แย่งพี่เขาอีกแล้วอ่าขึ้นมาแย่งเขาพี่เขาแล้วนี่ เอาหาหา หาหา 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 ขึ้นไปไหนขึ้นไปไหน ขึ้นไปไหนเอาไปแย่งทับพี่เขาแล้วน่ะ แม่ ตัวดำลูกล่าเนี่ยเนาะดูสิโซนใหญ่เลยครับ ไปไหนไม่รู้นี่ เอาเอา เอากิ้งตก <laughs> เออ